สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ การเปลี่ยนตัวไฟหรี่นะครับ ก็อันนี้ผมจะเปลี่ยนกับ Z นะครับ ก็เราเปลี่ยนได้ง่าย ๆเลยนะ เพราะว่าตัว ปลั๊กกับช่องไฟหรี่เนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าตัวรถอยู่แล้วนะครับสำหรับช่องไฟหรี่นะครับเนี่ย ตัวขาไฟหรี่ที่เราจะเสียบปลั๊กนะมันก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ ตัวนี้นะตรงนิ้วผมก็เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูกันนะครับนี่ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นตัวปลั๊กไฟหรี่นะก็เดี๋ยวอันเนี้ยเราใช้ตัวไฟหรี่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เอาขาเสียบเข้าไปได้เลย นะผมก็จะเสียบแทนตัวไฟหรี่เดิมนะครับนี่เราเสียบเข้ากับปลั๊กนี้ได้เลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ การใส่เปลี่ยนตัวไฟหรี่เนาะก็อันนี้นะผม ใส่คืนช่องเดิมของตัวไฟหรี่นะครับอันนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่ตัวไฟหรี่มันก็จะเป็นสีเขียวนะ อันนี้ผมใส่เป็นสีเขียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยการติดตั้งตัว ไฟหรี่นะครับ ก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ เราสามารถเอาตัวไฟหรี่เนี่ยเสียบแทนตัวเดิมได้เลยนะครับ